ค่ะกระซิบบอกเราแนะนำให้ชมกับนิสสันนาวาร่านะคะ ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้กันอยู่นะคะ แวะเวียนเข้ามาเลือกชมกันได้ค่ะทุกท่านคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะนิสสันนาวาร่าปี 2010 ราคา 165,000 บาทค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ ใช้งานมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ค่ะ และรับเงื่อนไขทั้งสดและผ่อนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะ แต่ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเน้นติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะ พิกัดดูรถได้แถวแม่วง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทาง และควรเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ